Everest แต่งล้อเวกฟอร์ดและจัดทรงสุลต่านพร้อม wrap สีเทาซาตินทั้งคันมาดูเลยว่าจะหล่อขนาดไหนกับ wrap สีเทาเป็นเทาซาตินรวมถึงงานล้องานยางที่เป็นล้อเวกฟอร์ดบอกเลยว่าจัดกับจานเบรกปั๊มเบรกและตัวแบมโบเป็น ยี่สิบเอ็ด แซด สีส้มเท่ๆแบบนี้พร้อมเซ็ตโหลดที่ สอง นิ้วของโช้ค Profender สำหรับการโหลดทรงสุลต่านอย่างแท้จริงและ sub tank ปรับความนุ่มหนึบแปดระดับมาดูกันเลยว่าทำสีโครเมียมทั้งหมดและเป็นสีดำให้สปอร์ตดุดันกันทั้งคันแบบนี้กับความเป็นไทเทเนียมหายไปเลยท่อ เอช เค เอส ท่อคู่ออกข้างเป็นลายคาร์บอนเดินเลททั้งเส้นและบอกเลยว่าเสียงทุ้มนุ่มสปอร์ตกับด้านท้ายที่ติดไฟคาดเอวแบบนี้อักษร Everest ก็ติดทุกๆครั้งที่เข้าเกียร์ถอยใครอยากได้แบบนี้ทักเลยโทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง สี่ สุลต่านพร้อมหรือยังกับเศรษฐีคันต่อไป